สบายดี
สบายดีเด้
สบายดี สบายดี สบายดี
ลูกผู้เดอนี่คือแต่เป็นตาแพงแท้ ลูกผู้ใด อีหลาลูกผู้เดอ ฮู้บ่
ลูกแม่มุน
แค้วนี่ไปที่เดอละ แค้วนี่เบิ่งดู
มาแม่
แค้วเอื้อยไปไส แค้วเอื้อยไปไส เอิ้นน้องลี่ไปว่า สาวๆ มานี่ว่าซั่น น้องลี่ก็ตกใจคิดว่าแม่นหยัง แล้วเพิ่นเว้าอันเดอ อีหลาจื่อบ่ มาว่าให้ FC ฟังไว้ เพิ่นว่าแนวเดอ
เพิ่นว่า อันมาบอกมัก
เพิ่นมาบอกมักแม่ สบายดี สบายดี สวัสดีพี่ FC ยามแลงเด้อทุกคน คลิปนี้น้องลี่สิพาพี่ FC ไปหาน้องปานกัน เนื่องจากว่าช่วงนี้บ่ได้เห็นหน้าน้องปานเลย FC ก็อยากเห็นเนาะ สาเหตุที่บ่เห็นหน้าน้องปานช่วงนี้ก็คือน้องปานคาเสังทุกคน หรือว่าคาสอบปิดเทอมเนาะ แล้วอยู่บ้านพี่ FC เด้ ปิดเทอมแล้วบ่ หรือว่ากำลังสิเข้าเทอมทุกคน กำลังสิเฮียนอีกใหม่เนาะ คอมเมนต์บอกได้เด้อเนาะ ก่อนที่สิไปหาน้องปานทุกคน น้องลี่สิพาพี่ FC ไปเบิ่งจักรฉีดหญ้าทุกคน หรือว่าจักรฆ่าหญ้าเนาะ น้องลี่ แม่น้องเจ้ย พ่อแมนยูร่วมเงินกันซื้อจักรอันนี้ให้พ่อเด้อทุกคนเนาะ เนื่องจากว่าช่วงนี้หั้น เดี๋ยวนี้หั้น สวนยางก็คือแบบมีหลาย เริ่มมีหลายแล้ว แล้วทีนี้เริ่มตัดบ่รอดแล้ว จ้างคนบ่รอด สู้แฮงงานบ่ไหว แล้วแต่ก่อนหั้นพ่อน้องลี่หั้นใช้จักรฉีดหญ้าตู้ที่มันเป้ใส่หลังละเอ็ดแนวนี้เอาหั้นนะทุกคน เอ็ดแนวนี้หั้นนะ พี่ๆ FC ผู้ใดที่เคยฆ่าหญ้า น้องลี่คิดว่าน่าจะนึกภาพออกเนาะทุกคนเนาะ แล้วทีนี้หั้นสวนยางหั้นมันมีหลาย แล้วก็มีตัวที่อยู่ภูพุ้น มันทรมานในการแบบใช้งานหลายเนาะทุกคน แล้วตัวนี้หั้นมันแบบตั้งไว้แล้วเฮาก็เอาท่อหั้นนะไปพ่นเลย เฮาโดยที่แบบเฮาบ่ได้เป้มันเลยทุกคน เฮาแค่แบบตั้งมันไว้แล้วก็จับท่อ สมมุติเป็นท่อแบบนี้ เฮาก็จับเอาท่อหั้นแล้วก็ฉีดไปเอ็ดแนวนี้ซื่อๆ หั้นนะทุกคน มันสร้างความแบบสะดวกสบายให้แก่เฮาหลาย น้องลี่ก็เลยกับอ้ายกับเอื้อยก็เลยออกเงินกันซื้อเนาะทุกคนเนาะ ในราคาเบิ่งเด้อ 5 ล้านกีบทุกคน ซื้ออยู่ล้องชานนี่แหละเนาะ 5 ล้านกีบ เบิ่งเด้อ 5 ล้านกีบสิถืกเท่าเด้อ 5 ล้าน 70 ถืกอยู่ 7,460 บาททุกคน พี่ๆ FC คิดว่าแพงบ่ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเนาะ อันนี้เพิ่นบอกว่าเป็นของไทยว่าซั่นทุกคนเนาะ อันใดที่แบบเป็นของไทยก็คือเฮาฮู้ๆ กันอยู่ทุกคน คนอยู่พี้หั้นเพิ่นมักหลายเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันทุกคน พี่ๆ FC คิดว่าแพงบ่ อยู่บ้านพี่ๆ FC มีบ่เนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกัน แล้วกะหลังจากที่เบิ่งแล้ว แล้วจึงเข้าไปหาน้องปานเนาะทุกคน ไป ตอนนี้เจ้าของฮ้านเพิ่นกะกำลังเอามาส่งเนาะทุกคน เอาจักรฉีดหญ้ามาส่ง ตอนที่เพิ่นเอามาส่งนี่กะประมาณ 3 โมงนี่แหละทุกคน 3 โมงแลงเนาะ เพราะว่าแม่น้องลี่หั้นไปสั่งไว้แต่เช้าพุ้น ตอนเช้าหั้นเพิ่นว่าเพิ่นบ่ทันมาส่งว่าซั่น เพิ่นมาส่งตอนแลงเนาะ รถฮุนไดแบบนี้หั้นเด้ทุกคน ที่น้องลี่สงสัยว่าเป็นหยังอยู่ไทยเวลาแก่เครื่องหั้นเพิ่นบ่เอารถแบบนี้แก่ เพราะว่าแบบมันได้หลายกว่าซี้นะเนาะทุกคน ผู้ใดฮู้แบบเพิ่มเติมก็สามารถบอกน้องลี่ได้เด้อเนาะ เพราะว่าอยู่ลาวส่วนหลายเพิ่นมักใช้รถแบบนี้ได้ในการแก่เครื่องแบบหลายๆ หั้นน่ะเนาะ มื้อนี้กะหมดงบไปหลายเติบทุกคน เพราะว่าสั่งจักรอันนี้มาเนาะ จักรอันนี้แท้ๆ แม่น 3 ล้านปลายทุกคน แต่ว่ามันไปแพงนำสายยาง สายยางที่แบบ 100 เมตรหั้นนะ พ่อน้องลี่พัดเอา 200 เมตรทุกคน มันก็เลยแบบหมดหลายเนาะ ตอนนี้เจ้าของฮ้านเพิ่นกะมาบอกวิธีการใช้เนาะ วิธีการใส่น้ำมัน วิธีการเอา คือเอาน้ำมันดำหั้นนะใส่เนาะ เฮ็ดจั่งใด วิธีการจุ่มน้ำ วิธีการมอด วิธีการเปิดเนาะ เจ้าของฮ้าน ฮ้านนี้บอกเลยบริการดีขนาดเลยทุกคน อยู่บ้านพี่ๆ FC มีพี่ๆ FC ผู้ใดที่เคยใช้แบบนี้บ่ แล้วมันก็เป็นของไทยแท้บ่ทุกคน คอมเมนต์บอกได้เด้อเนาะ เพราะว่าน้องลี่ถามเจ้าของฮ้านเพิ่นว่าอันนี้แม่นของไทยวะ หรือว่าของหยัง เพิ่นก็ว่าของไทยว่าซั่นทุกคนเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกัน มื้อที่ใช้งานแท้ๆ หั้นสิเป็นจั่งใดทุกคน สายยางที่อัน 100 เมตรที่น้องลี่เว้าหั้นนะ แม่นโตที่พ่อน้องลี่ใส่นั่งอยู่หั้นเด้อทุกคน โตที่พ่อน้องลี่นั่งอยู่หั้น ถ้าถามว่าเป็นหยังคือบ่เอาตอนที่อันเพิ่นลมกันหั้นให้ฟัง ก็คือมันเสียงดังทุกคน เสียงเพลงดังเนาะ เฮือนอยู่ข้างๆ หั้นเพิ่นเปิดเพลง น้องลี่ก็เลยบ่สามารถเอาภาพแบบตอนเพิ่นลมกันหั้นมาให้ฟัง และอีกอย่างก็คือตอนที่เพิ่นทดลองจักรหั้นนะ เสียงมันดังแฮง น้องลี่ย้านมันรบกวน FC ถ้า FC ได้ยินเสียง FC สิรำคาญ น้องลี่ก็เลยตัดเสียงนั้นออกไปเนาะ แล้วผู้ใดที่เคยใช้จักรแบบนี้นะทุกคน คอมเมนต์บอกได้เด้อว่าอยู่บ้านพี่ FC หั้นราคาเท่าใดเนาะ อันนี้หั้นก็คือ 7,000 กว่าบาทเด้อทุกคน 7,000 เกือบ 8,000 เนาะ ว่า 8,000 ซะทุกคน เพราะว่าแบบเรทแต่ละมื้อมันบ่คือกันหั้นนะเนาะ อันนี้หั้นเพิ่นก็ว่าเป็นเงินบาทเด้ทุกคน ซื้ออิหยังกะอย่า ช่วงนี้หั้นเพิ่นสิว่าเป็นเงินบาท แล้วก็จึงมาตีเป็นเงินกีบให้เฮาจ่ายเงินกีบเอาเนาะ ตอนนี้ก็คือเพิ่นกำลังดูดน้ำพิสูจน์ว่ามันน้ำออกแท้บ่เนาะ เจ้าของฮ้าน ฮ้านนี้บอกเลยว่าแบบเพิ่นบริการดีแฮงทุกคน มาส่งฮอดเฮือน แล้วก็แถมบอกวิธีใช้ วิธีนู่นนั่นนี่ เฮ็ดจั่งใดฮักษาให้มันบ่เป้ไวเนาะ เพิ่นเป็นคนม้งเด้อเนาะ ฮ้านขายแบบจำพวกแบบนี้หั้นมีแต่ฮ้านเพิ่นผู้เดียว พอน้องลี่หั้นเพิ่นได้จักอันนี้แล้วเพิ่นก็ดีใจแฮงทุกคน ยิ้มเปื่อยๆ เนาะ เพราะว่าแบบเดี๋ยวนี้หั้นอยากได้หยังก็ได้เด้ ลูกก็พากันเก็บเงินกันซื้อให้เนาะ และล่าสุดทุกคน มื้อแลงตอนที่ตัดคลิปอยู่นี้เพิ่นก็มาลมกันอีก อยากได้จักอันขุด อยากได้จักขุดดินหั้นนะทุกคน เพราะว่าปลูกยางหลายปีหั้นได้ใช้ส่วนใช้เสียมหั้นในการขุดเอา แล้วทีนี้เพิ่นเมื่อยเนาะ เพิ่นก็เลยแบบอยากเอาตัวนั้นหั้นมาขุดว่าซั่นเด้ทุกคน ก็ยังพิจารณาอยู่ว่ามันสิกุ้มดนบ่ เฮาสิได้ใช้งานไปยาวนานบ่ซั่นเด้เนาะ บ่คือตัวนี้ ตัวนี้หั้นยังสิได้ใช้งานไปยาวนาน ก็เลยตัดสินใจพากันซื้อ โอ้ อันนี้วะ อันนี้สิเป็นตัวจักรทุกคน และอันนี้คือสิเป็นท่อยาง ท่อสายยาง พ่อ ยางก้อหนึ่งนี่จักเม็ดนี่นะ
100 เมตร
อันนี้ก้อละ 100 เมตรทุกคน อันนี้ 100 เมตรเนาะ แล้วก็ยังมีอีกนี่ อันนี้ก็คือ 100 เมตรอีกเนาะ นี่ เอาตั้งไว้ แล้วก็เอานั่นเสียบใส่ แล้วก็ซีดพ่นยาฆ่าหญ้าได้แบบนั้นนะ
มันส่วนนี้ อันนี้ส่วนน้ำ อันนี้ลูก
ตอนนี้มาฮอดเฮือนน้องปานแล้วเด้อทุกคน
สบายดี
เฮ้ย สบายดีเด้
สบายดี สบายดี สบายดี
ลูกผู้เดอนี่คือแต่เป็นตาแพงแท้ ลูกผู้ใด อีหลาลูกผู้เดอ ฮู้บ่
ลูกแม่มุน
แข้วนี่ไปที่เดอละ แข้วนี่เบิ่งดู
มาแม่
แข้วเอื้อยไปไส แข้วเอื้อยไปไส
คลิปว่าหั่น
คลิป
เอาเป่า เป่าบ่ได้ไป
งามบ่ งามบ่ ตัวเองงามบ่ งามบ่ ยิ้มค้างเลย
ยิ้มยิ่งเจวันนี้
มาหาน้องปานทุกคน
ไป ไป
สมาชิก
ไป
บ่ไปเด้อ สงสารเด้อ สิเด้อ แม่ยักมักม่วงไว้แล้ววะ ฮะ
มีน้อยจุกโข
นี่สิเด้อ มากินดู เฮ้ย ลูกผู้เด้อนี่ ฮะ ว้าย ไปบ่ ไปนำบ่
เอ๊ะ
ไปบ่
น้ำแม่
ฮะ
น้ำแม่
ฮะ
กินมี
ฮะ
กินน้ำมี
ฮะ
เอาเป่าปอกคู่ขึ้นละ ถ่ายเอื้อบังดู เหมือน ตามแม่
พี่มาพี่มาอยู่พี่ คุณน่ะล่าสุด
นั่งนั่งนั่ง
อยู่หันก็ได้อยู่หันก็ได้
นั่งไง
อยากนั่งอีกนะโอ้ เฮ้ยนี่ก็ได้
นั่งนี่ไว้
เนี่ยเห็นหมดทุกคนนั่งอยู่ที่เด็กก็เห็นหมดทุกคนมา ไม่เดินนี่ใหญ่มาอยากเป็นยูทูบเบอร์วะนี่ฮะ ใหญ่มาอยากเป็นยูทูบเบอร์วะนี่
แมน
เป็นเลยคืออยากเป็น
ไปดี
เป็นเลยคืออยากเป็น โอ้โห
แค่วองเด็ก
เป็นเด็กแควอง ฮะตัวเองบ่แควองวะนี่
แม่แควดำ
แควดำ เพิ่นดีใจ บ่เคยถ่ายวะ
แมน
บ่เคยถ่าย
แม่
โอ้บ่จับเด้อบ่จับเด้อ
มานี่เลย น้อง
เอาเบอร์ยัง
50แม่100
ทุกคน มานี่มานี่มานี่ระหว่างการที่น้องลี่กับน้องป่านถ่ายคลิปอยู่ก็มีผู้บ่าวทางไทยบุแหละขี่รถมาจอดอยู่ดีๆแล้วน้องลี่ไปว่าสาวสาวมานี่ว่าสันน้องลี่ก็ตกใจคิดว่าแม่นหยังแล้วเพิ่นเว้าอันเดออีลาจื้อว่ามาว่าให้ FC ฟังไว้เพิ่นว่าแนวเด้อ
เป็นว่า อันมาบอกมัก
เพิ่นมาบอกมักแม่น้องป่านทุกคนเพิ่นถามน้องลี่ว่าเอื้อเจ้าอัน เอื้อเจ้ามีผัวแล้วว่าสันเอาผัวแล้วว่าน้องลี่ก็ว่ายังว่าสันเนาะ คือแม่น้องป่านกับพ่อน้องป่านนั้นเพิ่นแยกทางกันเลยเด้อทุกคนตอนนี้แม่น้องป่านก็เลยว่าโสดเนาะแล้ววันนี้เพิ่นก็เลยถามว่าอัน เอื้อเจ้ามีผัวแล้วว่าน้องลี่ก็เลยว่ายังว่าสันเพิ่นก็เลยว่าอันขอเบอร์เพิ่นได้ว่าสันน้องลี่ก็เลยว่าบ่มีเบอร์มีแต่เฟซไปขอนำเราให้ได้น้องลี่ก็ว่ามีเวียกก็ไปขอนำเพิ่นเลยเพราะว่าเพิ่นก็อัน ตัดไม้อยู่หั่นเนาะบ่กล้าน่ะบ่กล้าขอเฮามากแล้วว่าซั่นเนาะป่าเนาะ น้องลี่ก็ไปเอิ้นแม่น้องป่านมาเว้ากับเพิ่นทุกคน แต่ว่าน้องลี่บ่เคยเห็นนะ
เพิ่นว่านะอันเอาเบอร์โทรมาลงดิน
บ่เคยเห็นนะ เพิ่นเป็นคนมงเด้อทุกคน
คุณ
มามักแม่น้องป่านแบบงงๆเลย
เออ
อันนี้คือภาพบรรยากาศสวนแม่น้องป่าน ฝนตกมา2-3เทื่อก็เริ่มหกแล้วเนาะ โอ้ อู้เบิ่งมักหม่อนไข่นี่แม่
บ่แม่น
เออมากอันเดอก็มาเคียบฝรั่งป้าตีโตหน่วยใหญ่แท้ใหญ่ว่าหน่วยนี้น่ะ ป้าเบิ่งแม่ป่านมันใหญ่กว่าหน้าอีลาว่ะเทียบเบิ่งดู มึงใหญ่กว่ามือดูคน ป้าขนาดว่ามือก็มือใหญ่แล้วได้ยังใหญ่กว่ามืออีก เนี่ย
ดูกัน
โอ้ยยังบ่สุกจักหน่อย โอ้เป็นลายแล้วบ่นี่
เรียนซักแล้ว
ฮะ
เรียน
อาทิตย์หน้าป่านยังได้ไปโรงเรียนอยู่วะ
ไป
ก็เดียวว่าเซ็งแล้วแล้วยังวะ
2 อาทิตย์พุ่นน่ะ
เทเซ็ง2 ทิศ
โอ้
ป้าบันโรงเรียนมันอยู่แล้วว่าเซ็งมือเดียว เอาไปซักเงินไม่ตู้ ส่วนน้องป่านไปลิ้นนำทุกคนส่วนน้องป่านไปนอนนำ มึงเด็กน้อยนั่นเหมือนแล้ววะ <laughs> มักกล้องอะแท้ว่าเพิ่นบ่เคยเห็นกล้องว่าซั่น ถามว่าอยากโอ้ยหน่วยนี้มันสุกแล้ววะถามว่าอยากเป็นยูทูบเบอร์บ่อยากเป็นอู้ สุก
ดีใจเย็นดี
สุกแล้ว เดี๋ยว จังน้อยโอ้สุกขาต้นเลย เบิ้ง หน่วยนี้อีก
โอ้ย
หน่วยนี้มันสุกว่ะโอ้เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ้งเอาจับกระเป๋าจับกระเป๋า
มันตู้เอาหมูไปแล้ว
เอาไปแล้ว อุ้ยหน่วยนี้กะป้าเบิ่งแม่ปอมปอมซะ ชิสุกละตัวนี้เป็นตาไปบุ้มละองแม่ ป้าที่โต เป็นหลายแทะ อันนี้มันเศรษฐีมาเคียบฝรั่งตีลุงป่านนี่ เห็นปะ
แม่น
แม่น
อันเอาไปอยู่ในมันเป็นบักหลายๆอยู่ในมันน่ะ
มุมากปะ
มักแต่ว่ากินได้น้อยเดียว
ตัวนี้ตัวเฮากินตัวนะฮะมันบ่สุกคักตัวนี้มันสุกคักแล้วมาทุกคนตอนนี้ปิดมาแล้วล่ะอ๋อติโตเบิ่งไง
เออ
กินมันหอมเป็นตาแซ่บ
ไอตัวไอ
ตัวนี้นี่
ตัวไอ
ตัวจีฮันตีนี่ ตัวสีดิสี
คือเนาะ
มา
มากินตัวซีกัน
กินตัวสีกัน
ไข่ อู้ อู้
นี่ เอากินแต่เครื่องเดียวก่อนกินเครื่องพี่ก่อนเพราะว่ายานบ่หมด มาปานเข้ามา มาพี่ นี่
หอม
หอมเพราะตัวนี้มันสุกคักสุกแน่แล้วเบิ่งไหม
อืมส้มหวาน
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บกว่าตัวมื้อนั้นเพราะว่าตัวนี้ให้มันสุกคาต้นสุกคัก
<laughs>
น้องม่วงเจ้าสั้นเหรอวะนี่
สั่นได้
หนุ่ยสุกกันยังลายอยู่เด้
อู้
มันไหม้บ่ถูก
ไปกินน้ำก่อน
กินบ่ โอ้ยเวียกเมื่อยๆ โอ้
ในที่สุดก็ยั่วน้องปานไปนอนนำได้ทุกคน นางเตรียมเรียบร้อย
เออ ตามันออก
เตรียมเครื่องเรียบร้อยมื้อนี้ได้แนวกินก็คือได้ผักบวบได้ผักเน่าได้มักม่วงสุก
มะเขือ
แล้วก็ได้หัวข่าเอาไปซุปทุกคนมื้อนี้สิเฮ็ดซุปอันผักกิน ว่าส่วนผู้ใดไปเก็บผักก็บ่มีผู้ใดไป
ลูกนี่แหละ
มื้ออื่นก็เนาะ มื้อนี้ ก็ว่าสิค่ำละมึงแม่ฟ้ามืดครึ้มขนาดถ้ามื้อนี้มีตะเวนแม่นี่ยังบ่มืดได้นี่
ตอนสวยนะฟ้าฮ้อง
มื้ออื่นเนาะเฮาไปเนาะ
ยาได้ฝนสิตก
มื้ออื่นมื้อนี้หันส่วนหนิ่งก็บ่ไปส่วนผู้ใดผู้ใดก็บ่ไปเนาะ มันอยู่ภูสนิททุกคนผู้ใดก็เลยขี้คร้านย่างไปเนาะ
ลูกบอกขี้คานย่าง
ค่ะ ดีแท้โอเคสันเดี๋ยวคลิปนี้น้องลีกับน้องปานกลับมาอยู่มาเหมย อันนี้แต่ละคนหลานน้องลีก่อนปิดคลิปทุกคนที่บอกหลานน้องลีแต่ละคนมีชื่อว่าแนวใด อันนี้มีชื่อว่าจ้อยจ้อยก็คือน้องลีตั้งให้เพราะว่ากินข้าวบดีมีชื่อว่าจ้อยมายูกิ้งเหมยเมฆขลาไปออกไป อันนี้น้องลีตั้งชื่อว่าดำเนาะ เพราะว่าน้องปานจะขาวแหงจะขาวคือเบอร์
ตาลี่
น้องปานจะขาวคือน้องลีทุกคน
อันมูลูนะข้าวก็
ว่าอันนี้มีชื่อว่าดำมีชื่อว่าปานดาวมีชื่อว่าสุดารัตน์ แมนยูแล้วมีชื่อว่าอันไอเครียดไอเครียดก็คือ <laughs> จ้อยแหงนะเนาะก็เลยเอิ้นเครียดให้ มีเครียดมีอัน
มี
แมนยูเทพเทวา เจ้าเหวยเมเพิ่นเอิ้นเจ้าเหวย แล้วบัดนี้มาอัน อังเปาก็มีแต่อังเปาบอลลี่ก็มีแต่บอลลี่บีโอก็มีแต่บีโอบัดนี้มาน้องเจ้ยบัดนี้นะ มีชื่อน้องเจ้ยมีชื่อคำเจ้ยมีชื่ออีลามีชื่ออัน
เฮ้ย
เด้อมินยูมีชื่อวันไม้โอ้สารพัดของชื่อน้องเจยทุกคน
โอ้ตังได้หลาย
ตั้งได้หลายชื่อเทว่าเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย ฝากติดตามน้องป่านแล้วกันน้องลี่เด้อทุกคนแล้วก็อย่าลืมติดตามซองมิลลี่สาวลาวสองเด้อบ๊ายบายเด้อ